แม่จ๋าแม่จ๋าปิดเทอมนี้หนูอยากเรียนบัลเล่ต์จังเลยค่ะ
ได้เลยลูก ตอนนี้โรงเรียนรัสเซียบัลเล่มีโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปิดเทอม สิบ ชั่วโมงแค่ สองพันห้าร้อย บาทเอง
โหสิบชั่วโมงแค่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วถ้าหนูอยากเรียนอย่างอื่นด้วยล่ะคะ
แม่ได้ข่าวมาว่าที่โรงเรียนรัสเซียบัลเล่เปิดสอนทั้งแจ๊สแดนซ์ฮิปฮอป รำไทย ครบทุกหลักสูตรเลย
โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์อยู่ตรงไหนอะคะ
ก็อยู่ตรงข้ามทางเข้าลานจอดรถโรบินสันไงจ๊ะ
งั้นคุณแม่พาหนูไปสมัครเรียนเลยนะคะ นะคะนะคะนะคะ
สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง แปด สาม แปด หก และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ห้า สาม สาม ศูนย์ แล้วมาสนุกกับการเรียนเต้นด้วยกันนะครับ